ผู้คนในโลกออนไลน์นะคะ ต่างก็ให้กำลังใจแท็กซี่ที่มีใบหน้าผิดปกติ จนทำให้ผู้โดยสารนั้นกลัวไม่กล้าใช้บริการ ส่งผลให้มีรายได้ลดน้อยลง แล้วก็ไม่พอที่จะไปเลี้ยงครอบครัวค่ะ ซึ่งวันนี้รายการรถปลดทุกข์ทางไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสพูดคุยเปิดใจกับแท็กซี่จิตใจดีรายนี้ค่ะ นายสุบินสามารถอายุ ห้าสิบสอง ปี คนขับแท็กซี่ที่มีใบหน้าผิดปกติ มีเนื้องอกบริเวณแก้มซ้ายและกำลังเป็นข่าวโด่งดังในโลกออนไลน์ขณะนี้ ได้เข้าร่วมพูดคุยเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือใบหน้าที่ผิดรูปร่างในรายการรถปลดทุกข์ โดยนายสุบินบอกว่าความผิดปกติของใบหน้าเกิดขึ้นตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ เนื่องจากถูกเพื่อนทำร้าย จึงไปรักษาตัวแบบพื้นบ้าน แต่ว่าอาการบวมบริเวณใบหน้าไม่ลดลง จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายสุบินได้รับทุนการรักษาที่ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์เพื่อแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลก ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยสมเด็จพระเทพรัตน์ทรงได้เข้าเยี่ยมดูอาการด้วยพระองค์เอง สร้างความปลื้มปิติให้กับนายสุบิน ในรายการนี้นะคะ ยังมีโอกาสได้พูดคุยกับศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัญมหาธุมรัตน์ หัวหน้าศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งแพทย์พร้อมที่จะรักษาอาการที่ใบหน้าของผู้ป่วยรายนี้ โดยสามารถเข้าไปติดต่อที่ศูนย์เพื่อดำเนินการรักษาได้ทันทีค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอทุกทุกวันครับผม
เออ
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลย
ครับ
ผมไม่เคยลืมบุญคุณสมเด็จพ่อหลวงและพระเทพแล้วก็ผู้โดยสารทุกคนแล้วก็คุณหมอจรัญแล้วก็ทีมงานทุกทีมงานที่ช่วยเหลือผมแม้กระทั่งผู้โดยสารทุกคนผมก็ขอขอบพระคุณทุกคนครับผม
นายสุบินยังกล่าวทิ้งท้ายว่าผู้โดยสารที่จะใช้บริการแท็กซี่ของตนนั้นก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ตามปกติ ไม่ต้องกลัวหรือว่ามีความกังวลใดๆนะคะ เพราะว่าก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นค่ะ